สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีสิงห์ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ การงานการเงินกับไพ่ทาโร่นะครับ ชาวราศีสิงห์ เรามาดูกันครับ ไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้างนะครับ เรามาดูในตำแหน่งของตัวคุณใบที่หนึ่งคือตัวคุณ ผมหยิบมาเลยนะ ตัวคุณเป็นอย่างไร การงาน การเงิน ผลประโยชน์โอกาส อุปสรรคปัญหา แล้วก็ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่โอเค เราได้มาแล้วนะ6ใบ เรามาดูซิว่าไพ่6ใบนี้ จะบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์บ้าง โอเค เอาใบที่หนึ่งตัวตน ตัวตนของชาวราศีสิงห์ เป็น5ถ้วย5ถ้วยคืออะไร คือความผิดหวังวะ สิ่งที่ เราหวังไว้ สิ่งที่มีอยู่บางทีมันก็พึ่งพาอาศัยอะไรไม่ได้ เราก็ต้องหาโอกาสใหม่ๆให้เข้ากับชีวิตของเรา เอาแหละ เราจะจำลองสถานการณ์ลองนึกถึงว่า เมื่อก่อนเราเคยทำแบบนี้แล้วมัน work ใช่ไหม เราทำแบบนี้ ทำในรูปแบบนี้ มัน work มันดี แต่พอมาถึงปัจจุบันสิ่งที่เราทำอยู่มันไม่ work แล้ว มันไม่ใช่ มันไม่ดีแล้ว แต่เราก็ยังไปรู้สึกว่า ยังเสียดายนะ อุตส่าห์ทำมาซะดีแล้ว สุดท้ายมันใช้ประโยชน์ใช้งานไม่ได้ แต่ในที่สุดแล้ว เราก็ต้องมองหาทางออก เพราะว่าถ้าเกิดถ้วยมันไม่ล้มไป ถ้าถ้วยเราไม่ล้มนะ ตัวเรามีหรือจะมองสิ่งอื่นๆ ที่มันดีกว่านี้ เราก็ยังคงมองในสิ่งที่เราพอใจอยู่ ใช่ไหมนักเรียนนักศึกษา ตัวตนของชาวราศีสิงห์ตอนนี้ เรียนรู้ประสบการณ์ถึงเรื่องที่ผ่านมา แล้วเอาเรื่องที่ผ่านมามาสอนจิตสอนใจตัวเอง อย่าประมาทอย่าเผลอทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สิ่งทุกอย่างมันย่อมมีการพัฒนา ตัวมันเป็นเช่นนั้นแหละ เวลามันเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา เพราะฉะนั้นเราอย่าไปยึดติด ไพ่ใบนี้บอกว่าอย่าไปยึดติดเลยนะ มองหาโอกาสใหม่ๆภายใต้ความผิดหวังที่เกิดขึ้นมันเป็นการเรียนรู้ประสบการณ์นะของชาวราศีสิงห์ โอเคเรามารู้แล้วว่าราศีสิงห์ โตคุณเป็นแบบนี้ละบางคนยังซึมๆบางคนยังเศร้าๆบางคนยังรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจอยู่เลยนะ บอกเอ๊ะตั้งมาแป๊บๆไม่เท่าไหร่ใช้ไม่ได้ละ นะ เพิ่งจะคิดมาแท้ๆเพิ่งจะทำมาแท้ๆเพิ่งจะออกสินค้าใหม่มาแท้ๆมันหมดละหมดเวลาของมันละต้องไปนั่งหาอะไรใหม่ๆอย่างนี้เป็นต้นนะเรามาดูในเรื่องของการงานก่อน การงานเป็นอย่างไรใบที่สอง The World The World คืออะไรก็เป็นไปเรื่อยๆประสบความสำเร็จดี แต่มันก็ไม่ได้เลิศไม่ได้มากมายอะไรมันก็สำเร็จไปตามนั้นแหละ ตามเหตุและผลที่เราทำ มันก็ไม่ได้ ปึงปังอะไรมากมายยังไม่ได้โอ้โห ถล่มทลายอะไรขนาดนั้นการงานยังอยู่ในสภาวะมีความสุขกับสิ่งที่ทำแล้วก็ยังดำรงอยู่ เรื่อยๆยังเป็นไปเรื่อยๆอยู่ยังคงสภาวะรูทีน ยังคงสภาวะที่ทำต่อแล้วยังมีความสุข กับการทำงานอยู่นะ โอเคแหละบางคนบางท่านก็อาจจะ อยากจะไปเปิดหูเปิดตารับอะไรใหม่ๆเพราะบางทีมันทำงานอยู่ที่เดิมๆมันจำเจซ้ำซาก ประกอบกับไพ่5ถ้วยที่ขึ้นมาละบางทีมันเบื่องานบนโต๊ะ ใช่ป่ะเบื่อโปรเจกต์เบื่องานที่อยู่บนโต๊ะโอ้ทำไม่ผ่านทันทีแก้แล้วแก้อีกเราคิดว่ามันดีแล้วนะยังต้องกลับมาแก้เลย อย่างนี้เป็นต้นถ้าเราเอาจิตเอาใจไปอยู่กับ ความสำเร็จอย่างเงี้ยบางทีมันไม่สำเร็จแล้วเราก็หงุดหงิดแต่ถ้าเราเอาจิตเอาใจมาอยู่กับ ช่วงขณะในการทำงาน จบวันก็ได้300เหมือนกันจะให้ขยันเท่าไหร่ก็300เหมือนกันจะให้ทุ่มเทมากคาดหวังมากก็300เหมือนกัน เพราะฉะนั้น แต่ไม่ได้บอกให้คุณต้องทำน้อยกว่านี้แล้วก็300เหมือนกันไม่ใช่นะ แต่เราอย่าไปคาดเราก็ทำดีที่สุดอ่ะเพราะ The World ก็บอกแล้วทำดีที่สุดนะจ๊ะ ทำดีที่สุดแล้ว อะไรก็แล้วแต่อย่าไปนั่นกับมัน The World บางครั้งอ่ะคุณเดินทาง มาดีแล้วนะแต่ก็ยังกลับไปมองอดีตอยู่อ่ะกลับไปมองเบื้องหลังกลับไปมองถึงอดีตว่าไม่น่าทำเลยทำไมฉันไปทำแบบนั้นแล้วมันส่งผลเสียมาเรื่อยๆนะบางที The World มันก็ไม่ ขาเราไปข้างหน้าแต่เรากลับมองไปที่อดีต อย่างนี้เป็นต้นนะการงานอยากให้คุณมองไปถึงอนาคตมากกว่าไม่อยากให้คุณหันหลังกลับไปมองสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว มันเก่ากู้อะไรไม่ได้มัน ไปแล้วไปเลยอ่ะ คำเหมือนคำพูดอ่ะพูดไปแล้วเราก็จะไปล้างคำพูดก็ไม่ได้ก็ต้อง ทำจิตทำใจปล่อยมันไปซะบางที มันก็ไม่มีประโยชน์ที่เราจะกลับไปคิดถึงเรื่องที่มันผ่านมาแล้ว นะครับราศีสิงห์นะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงิน การเงินเป็นยังไง การเงินราศีสิงห์ถือว่า มีหลาย จะบอกว่าไงดีมีหลายช่องทางอ่ะ มีหลายช่องทางมีเงินเข้ามาหลายช่องทางนะแต่รายจ่ายมันก็มีเยอะด้วยเช่นกันนะ8ไม้เนี่ยมันทั้งรายรับรายจ่ายมันก็มีมากมีน้อยก็สลับปนเปกันไปนะ ได้มากจ่ายน้อยได้น้อยจ่ายมากอะไรประมาณนี้แต่ถือว่าถ้ามองในเรื่องของการเงินใบที่3เนี่ยบ่งบอกว่าคุณมีรายได้หลายทางมีเงินมากระปิดกระปอย ได้ไหมใช้คำนี้ได้ไหมมีเงินมาแบบกระปิดกระปอยได้ไหม วันนี้ได้เงิน300วันนี้ได้200วันนี้แหมวันนี้ได้50 บาทอะไรอย่างเงี้ยแต่มันรวมๆแล้วมันก็เป็นเงินก้อน เงินมาที มาเยอะแต่มันมาไม่เท่ากัน บางวันก็มามากบางวันก็มาน้อยแต่ก็ยังดีมีความสม่ำเสมอในการมาแต่รายจ่ายมันก็มาด้วยเช่นกัน โอเคแต่ก็ถือว่ามีเงินให้ใช้มีเงินให้จ่ายเนาะโอเคแหละยังสถานการณ์การเงินยังดีอยู่ไม่ได้ตำแหน่งที่ปัญหาอะไร ถ้ามองว่าคุณขยันก็แสดงว่าคุณมีรายได้มาสองทาง แต่ถ้ามองว่าคุณไม่ขยันล่ะคุณก็ได้เงินจากการที่คุณมีหลายๆช่องทางในการเข้ามาแต่รายจ่ายมันก็อาจจะคงที่รายจ่ายมันอาจจะเยอะนิดนึง นะครับผมการงานการเงินถือว่าอยู่ในสภาวะแบบราบรื่นสมดุลยังเป็นไปเรื่อยๆแต่ยังติดตรงที่ว่าคุณเองชอบไปมองอดีตไปมองเบื้องหลังไปมองในสิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้ว แค่นั้นเอง นะครับทีนี้เรามาดูว่าผลประโยชน์หรือโอกาสอะไรที่ราศีสิงห์นี้จะพบเจอ มีลูกค้ามาหามีคนมาจ้างวานมีคนเขารู้ว่าในความสามารถของคุณนั้นคืออะไรแล้วเขาก็ยังคงมีเข้ามาติดต่อเรื่อยๆนะยังมีผลประโยชน์มีเรื่องของโอกาสก็คือเรื่องของลูกค้าคุณอาจจะได้รับเลือกนะใบที่4ตำแหน่งที่4 3เหรียญคุณอาจจะได้รับเลือก ให้รับภารกิจบางสิ่งบางอย่างที่ใช้ความสามารถใช้ฝีมือ อาจจะได้ร่วมงานกลุ่ม มีคนมาทาบทามให้ไปออกงานมีคนให้มาเชิญไปทำงานอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นในเรื่องของลูกค้าก็คือมีลูกค้าติดต่อเข้ามาเรื่องงานนะผลประโยชน์ตรงนี้นะโอเคเรื่องของการเจรจาพูดคุยติดต่อ เรื่องงาน ถือว่ายังดีอยู่โอเคแหละถือว่าเป็นจุดดีของคุณนะปัญหาอุปสรรคราศีสิงห์ ปัญหาอุปสรรคของชาวราศีสิงห์ ชอบทำงานคนเดียวนะอย่าทำงานกับคนเยอะๆนะไม่งั้นจะทะเลาะในเรื่องของความไม่เข้าใจกันการงานถ้าเกิดทำงานกับคนเยอะๆแล้วอ่ะมันจะมักจะมีปัญหาในเรื่องของความไม่เข้าใจเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของสภาวะอารมณ์ ทำงานคนเยอะปัญหาเยอะนะ เราก็ไม่รู้ว่าใจคนเป็นยังไงต่างคนต่างคิดเราจะไปคือราศีสิงห์จะไปเอาอกเอาใจทุกคนมันก็ไม่ได้หรอก นะเราก็ต้องดูแลตัวเราให้รอดแหละเพราะฉะนั้นอุปสรรคปัญหาคือเรื่องคนคนเยอะเรื่องแยะนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับราศีสิงห์นะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่เป็นอะไร คำแนะนำจากไพ่ทาโร่เป็นอัศวินดาบ อัศวินดาบบอกว่าไงเอ่ยต้องรีบลงมือทำด้วยความตั้งใจนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น ราศีสิงห์ช่วงนี้มีอะไรรีบทำนะรีบจัดการรีบเคลียร์นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าใบที่4ครับ3เหรียญนี่ไงมันจะมีเรื่องของการติดต่องานเข้ามาเรื่องของดีลงานเข้ามา งานมาแบบปุบปับฉับพลันงานมาแบบฟุกฟุก ถ้าคุณไม่เคลียร์งานของคุณไม่เคลียร์โต๊ะของคุณไว้เดี๋ยวงานเข้ามา มันจะไม่ว่าง มันจะรับงานไม่ได้ เพราะฉะนั้นโอกาสถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์หรือคุณทำงานอิสระนะรีบๆเคลียร์งานให้จบเพราะมันจะมีงานใหม่เข้ามามันจะมีเรื่องของโปรเจกต์เข้ามาคุยระยะยาว นะมีเรื่องของเงินเข้ามารีบเคลียร์รีบจบจบเสร็จรับเงินไวเพราะว่ารายจ่ายเราอยู่เยอะโอเคแต่ก็มีเงินเข้ามาเยอะด้วยเหมือนกันนะครับโอเคสรุปการงานการเงินถือว่าดีนะราบรื่นมีเงินเข้าละมีเงินออกที่ค่อนข้างจะ balance สมดุลกันเงินเก็บยังไม่มีดูแล้วยังไม่มีในเรื่องของเงินที่มากพอจะเก็บแต่เราก็แอบเก็บได้เล็กๆน้อยๆมันไม่ได้มีเงินแบบตูมตามเป็นเงินก้อนใหญ่ให้เราเก็บได้เยอะๆอาจจะต้องเก็บเล็กผสมน้อยเอานะครับในเรื่องของการงานระวังเจอคนเยอะๆแล้วปวดหัวนะคนเยอะปัญหาเยอะนะครับไม่ว่างานอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในมือรีบทำให้เสร็จสะสางให้เสร็จเคลียร์ให้เสร็จแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนเลยนะคืออะไรที่มันพลาดไปแล้วปล่อยมันไปกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้สิ่งเดียวที่เราทำอยู่คือทำอนาคตให้ดีที่สุดทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำตอนนี้ให้ดีที่สุดนะครับเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์นะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ